Reaction MV ไม่ใช่ไม่รู้สึกซีนหนึ่ง take หนึ่งดีๆต้อนรับชาวหมูยอ <laughs> คือเธอ คิดถึงอะหยิ่นวอร์อะนี่เพิ่งติดเทรนด์ Twitter ไปเองนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ว่าแบบคิดถึงว่าแบบอยากดูกลรักรุ่นพี่แล้ว
อ๋อมาเมื่อไหร่ยังไม่บอก
ไม่รู้เลยคือเท่าที่รู้อะคือเหมือนแบบมาเมษาแต่เราไม่รู้ว่าข่าวล่าสุดอะ
อ่า อ่าฮะ
คือมาตอนไหนแต่ตอนนี้ก็คือมี MV มาให้ดูก็คือไม่ใช่ไม่รู้สึกของ TOMISARA ที่หยิ่นวอร์ไปรับบท
อ๋อ
เป็นนักแสดง
รับบทเป็นนักแสดง
นักแสดงใน MV
<laughs> โอเคโอเค
แล้วก็เก็บไว้คือแบบก็อยากดูแต่ก็ต้องเก็บไว้มา react เฮ้ย เราเป็นหมูยอหรือเปล่านะ
โอ้ยรูปอยู่ตรงนั้นอะ
<laughs> อ่ะพร้อมไปดู ทำไมอ่ะ
นั่นเลย
เมาเหรอ
ปรึกษาฉันได้ทุกเรื่องเลย
อุ๊ยบางคนเกิดมาเป็นประเภทเดียวเพื่อน
จะเรื่อง อะไรก็ได้เลยฉันขอแค่เพียงไม่ใช่เรื่องของเขา ทุกครั้งที่เล่าให้ฉันฟังบอกตามตรงฉันไม่เคยฟังเ
จะอ้วกไหม
เออ
พียงแค่ได้ยินชื่อเขาก็เจ็บช้ำ
อืม
โอ้ยพี่น้องวอน่ารักจังอ่ะ
จะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน ฉันนั้นขอไม่ฟังเธอได้ไห
โอ้ย เขาคนนั้นคือใครพลอยเหรอกูตบนะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อขอโทษ
ม
ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกแต่รู้ยังไงแล้วเธอก็มีเขา
โอ้ยดูพี่วอดิ นั่นแน่
สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา อยู่ด
เป็นีไรหึงเหรอ
อืม เออทำไมต้องขนาดนั้น
เหมือนเธอนั้นจะไม่รู้บอกให้รู้ไปเลยไหมในความจริงที่ผ่านมาตัวของฉันคิดยังไงแต่เธอก็พูดแต่เรื่องของเขา
แกได้คุยกับไอเจไหม
ฉันเลยไม่เคยพูดเรื่องของเรา ในบางครั้งอยากจับมือแต่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามือนั้นมีเจ้าของควรจะจำให้ขึ้นใจวันนี้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
อ๋อแฟนเก่าเจเหรอก็คือหยินใช่ไหม มาง้อให้เหรอ เห็นไหม
วันพรุ่งนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นจะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน
โอ้ย
ฉันนั้นขอไม่ฟังจะได้ไหม
เกินไปอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉัน
น่ะ
ก็รู้สึก
กูไม่ชอบ feel อย่างนี้เลยอะ
ทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริง
เมื่อเห็นแบบเขา
ฉันก็รู้สึกแต่รู้ยังไงแล้วเธอก็ไม่เขา
เห็นมีความสุขก็โอเค เงี้ยหรอ
สุดท้ายยังไงและเธอก็เลือกเขา อยู่
กูก็รักรุ่นพี่มากอะเฟรมเนี้ย
อืม
อกหักลำบากไปรักอีก ย้ำจังเลยขอบคุณมากนะเพื่อนอะ โอ้ยให้กูได้แค่ตบบ่าเหรอยังไงนี่อันนี้คือน้องมาร์กเหรอ
ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉัน
ยังไงอะปางกูกลัวแล้วเนี่ย
นั้นไม่รู้สึก
อะไรกลัวอะไร
ความจริงฉันก็รู้สึก
เขาจะให้อะไร
แต่รู้ยังไงและเธอก็มีเขา
โอ้ยอึดอัด
เราก็รู้สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา
อีกแล้วเหรอ
อยู่ดี
ไม่ไหวแล้วกูว่าก็คงอึดอัดมาก
อืม
โอ๊ย
แล้วคือยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉัน
เอ้าเอาจบอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้สึก
ไม่ได้นะ
ความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา
เนี่ ย จบที่พี่ทอมเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ว่าฉัน
พี่ทอม
นั้นไม่รู้สึก
คือยังไงเรื่องมันคือยังไงต่อ
ความจริงฉันก็รู้สึกแต่รู้
เนี่ย
ยังไงและเธอก็มีเขา
คือให้ติดตามต่อเลยกลรักรุ่นพี่หรอกลรักรุ่นพี่เป็นภาคต่อเหรอ
จบอย่างนี้เลยเหรอเอาจริงๆเหรอ
งงเลยงงเลยเนี่ย ก็มันเมื่อกี้แล้วที่กูอึดอัดว่าแบบ กูช่วยมึงขนาดนี้ให้ได้แค่ตบบ่าหรอแล้วหน้าพี่น้องบอกก็คือแบบ
เออเออ เออเออเอออี
แต่ มันเข้าใจไหมว่าแบบจะยังไงแต่ก็แกก็แกแล้วตัดร้องเพลงอีกแล้ว อ่ะแล้วก็แบบเลิกกับอีคนนั้นอีกแล้วแล้วก็ แล้วตัดจบแค่นี้เพราะมัน4 นาทีคือมึงช่วยร้องยาวกว่านี้ได้ไหมมันจะได้แบบรู้เรื่อง
มึงบอกพี่ทอมดิ
เออโอ้โหไม่งั้นก็ repeat ไปอีกรอบนึงก็ได้เฮ้ย
มึงบอกพี่ทอมให้
กูต้องข่มใจ เฮ้ยพี่น้องวอลแล้วโมโหเนี่ย แม่มันแบบภาพกลลักอ่ะ
ไม่คือประเด็นอ่ะ มันตัดจบแบบเนี้ย
จบไปเลยเว้ยเพราะเพลงมันสั้นไง
เออ
จบแล้วไงต่อแล้วบางคนเกิดมาได้เป็นประเภทแค่เพื่อนเท่านั้นแล้ว
ก็จบว่าเป็นแค่เพื่อนไงแต่ว่าเราก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วพอจูบแล้วมันเป็นยังไงต่อ
คือถ้าแค่เพื่อนก็คือจบแล้วแบบมึงได้แค่เพื่อน
เออ
ให้ไปคิดเอาเองเหรอ
เออคิดต่อเอาเองหลังจากนี้
โมโหคือมันเป็นภาพที่แบบนึกถึงโกลัก EP 2ที่นั่งอยู่บนเตียง
อ๋อ
อยู่กับผมอย่าคิดถึงเขานะ
อ๋อ
เนี่ยนาน
อะไร
เออเราคิดถึงแหละเออใช่
เออหมูยอ
ใช่ อะ <laughs> กูแล้วกลับไปดูวนวนใหม่วนไปเรื่อยๆอีกรอบหนึ่ง
มึงวนหลายรอบแล้วนะ
เออวนไปอีกรอบหนึ่งอะโอเคประมาณนี้ เราก็ไม่มีแบบไม่มีบทสรุปก็คือแบบไปเปิดเออไปเปิดให้คิดต่อเองเป็นการแบบ
ให้คิดต่อเองไปเปิด
MV ที่ฝึกสมอง ช่วยมาฝึกสมองอยากให้จบแบบไหนก็แล้วแต่คุณ
เออเออก็ได้นะก็ได้นะ
<laughs> เออ เออได้อยู่อะ
เออ
โอเคได้อยู่แปลว่าอะไรไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> โอ้ยเราเล่นเออประมาณนี้อะโอเค ก็ยังรอกลรักรุ่นพี่ตัวเต็มอยู่
ถ้าใครได้ข่าวอะไรเม้นต์มาหน่อยเพราะว่าเพื่อนเราอ่ะ
อืม ก็รออยู่เออก็รออยู่นะอ่ะโอเคประมาณนี้หยิ่นวอร์นะฮะ
ไม่รู้ <laughs> ก็รออยู่ นะคะ
<laughs> โอเคไปใครที่ชอบก็
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย